เออ
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ผักเทียน
ใส่เฮียน
นี่สิ
เอาคือขยันแต่ว่าอยู่กับไผนี่
สองคนนะ
ฮะ
สองคน
สองคน
แม่น
ปัดก็สะอาดแต่ว่าหูจักปัดเฮียนให้ยายเตะ
หาเว้ยจะหมด ยัง โอ้ยหมด
ใส่ปัดมาแตาใส่
ปัดปัดอัน ที
ปัดเฮียนยังที่ไปปัดตั้งเทิงแท้
เอาจะได้หกเลย
อืม อยากใหญ่หก เพิ่นกวาดบ้านยายซักผ้าเพิ่นกวาดบ้านซอยยาย เออเฮ็ดเป็นติ
นุ่นเนี่ยจะดันตั้งหวย
ฮะ
นุ่นเยี่ยมนั่งหวยมองไอ้เยี่ยมเลย ถ้าไปไอ้เยี่ยมเลย
โอ้น้องน้องลูกน้ำซักผ้าให้แย้มน้ำเตะ
มองเมเยี่ยมเห็นเป็นดู
เต
จะเฮ้าเนี่ย
ด่าเฮาด่าเฮ็ดด่าเฮ็ดหยัง
แม่น เยี่ยวเยี่ยวปัด หอกไอ้เยี่ยมมองหอกไอ้จึงเนี่ย
หงตึง
หนูกินเสีย
เออ
หนูเลยไม่ได้กลัวหนูนะ
เออหนูหลายตี
เออ แม่นุ่งได้เอฟแก่ยาดิ หมื่นกว่า
อีหยัง
เอฟแก่
กับแก่
หมื่นกว่า
ปาดมาหลายแท้
อ๋อหนูไม่ได้
อืมลูกน้ำย่านบ่บัดนี้
อะไรวะ ฮะ
ลูกน้ำย่านบ่หั่นนี่
บ่ได้
บ่ย่าน
เออเวลามีมีแหวน
ฮะ
มีแหวน
มีแหวน
บ่ได้
เอาแหวนมันนั่นป้องกันนั่น กับแก่ได้แต่
ไหน
ติ โอ้คันมีแหวน มันแม่นปอบบ่ล่ะยาย ว่าเอาเอง
มานี่อีกที่เลย
ติ เออ อืม โอ้ยอยู่อยู่บ้านลูกน้ำกวดกวดบ้านบ่นี่
ปวดมือ
กวดซุมื้อ
แม่พวกเดียว กินนอนแม่นุ่นดีแม่
ฮะ
นุ่นดี
วางได้ก่อน
เอานุ่นเย็นนั่งไว้นั่งตาแล้วพังผ่า
โอ้ยอยู่เฮียนซักผ้า
แม่นั่งไว้
เฮ็ดหยังแหน่
นั่งไว้
เออ
ไม่เล่าแง้ม หนึ่งเขาเลย หนึ่งเขาเป็นอยู่
อ๋อนึงเขาก็เป็นติ
แม่น
เอามาเก่งโพดแท้บัดนี้
เอา อีกูคู่นะวิ่งสอน
โอ้ไผสอน
กูวิ่ง
ครูทวี
แม่นสอนใช่ปะ
สอนซักผ้า
บอ น้ำเดือดเปิดน้ำอาบน้ำแล้ว ตากผ้า
อืม
ตั้งไหว
โอ
แล้วทูเนียน
้ โอ้
ห้าม
โอ้เป็น
ทูเนียน
เป็นสาวแล้วเนาะก็เฮ็ดได้หมดคุแนวแล้วเนาะ
เดี๋ยว ที่บูบูฟ้า เออแม่ ที่บูที่บูบูฟ้า
มื้อนี้ยี่สิบหกกุมภา
เออ
โอ้เก่งแท้วะ
เมื่อ มีบลัม
ฮะ
เมื่อมีบลัม
มื้ออื่นมีหมอลำ
รถแห่
รถแห่อยู่ไส
เอาไอ้เยี่ยมบา
ไอ้เยี่ยมว่า
เออไม่รถแห่ลูกปอรถแห่
อยู่ไส
เอาบ้านคุณ
เอากะ
บ้านที่บุญ
บ่แม่นบ้านเฮาแหม
บ้านที่บุญไหม
บ้านอื่นน่ะบุญ
ที่บุญ
อืม แล้วแหนมสิไป
ปาเต้ปา
แหนมแหนมสิไปเบิ่งติบัดนี้
อีเยอะ ฮะ
แหนมสิไปเบิ่งรถแห่ติหั่นนี่
โอ้ยบ่บังเด่น ดู
เต้นจั่งใด
ดู
ไผเต้น
แหวะคุณน่ะ
ว้า วเคยไปจักเที่ยอยู่ติ
เข้าไปดู
เอ้าอยู่ไสรถแห่จั่งสิได้ไป
บุญ ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดแต่คุณดังบอลบุญ
รู้จักอยู่ร้อยเอ็ดนั่นน่ะแฮ่งสิ
เสียเกต
ศรีสะเกษรู้จัก
ไม่เอาว่ามื่น ยิบบุบุผ้า
เออ
เอวบวช
โอ้
เอวบวช
บวช
เออบวชสองคน
บวชสองคนแล้วมีรถแห่ติ
มี
ติ
รถเฮสวา ทิมเขียวทิมแดง
ทีมเขียวทีมแดง
แม่ง
อืม
หมักด้วย
ติ
แม่ง
แม่เย้าวางได้บัดนี้แม่เย้ามาเนี่ยน้องแหนมได้ถามวางได้บัดนี้
ไม่เอา เราจะมึงเริ่มบอโอเคไอ้พวก ซื้อปักอะไรซื้อหมูไปเฮ็ดดาวเห็นขาย
ติ
มึงมึงมารับสิ
โอ้มือหมอลำเฮ็ดอันแนวขาย
แม่ง
อืม
บ่ บ่รับแม่จะบอก
น้องแหนมเฮ็ดซอยแม่เย้าบ่
เฮ็ดจุสัง
ติเฮ็ดทุกอย่าง
พักกันหน้า
อืม
พักกันหน้าแล้ว
เออ
หมูลง
อืม
พัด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 เนี่ย
อืม
รูปแบบกำกำปลาปลาข้าวหด
อืม
มึงมึงโอ้ย ถามเลย
เอาไปขายถุงเท่าใดบัดนี้
เต้า
เศร้าหนึ่ง
เนี่ย
น้องแหนมไปขายซอยบ่บัดนี้
ซอย
ติ
หูซอยหูมูใส
อืม ก่อ
นั่นผู้กับท่าน
เงินกู้ธนาคาร
เออ
โอ้ยเอายังไปกู้ธนาคารบัดนี้
นุ่นน้าแบบคือเนี่ย
ฮะ
น้าแบบคือ
เงินกะละพึก
นุ่นนี่นุ่นนี่บ่ ตัว
โอ้เก็บกะละพึกติสิเอาไปติดแอร์นั่นน่ะ
แมน แมน
ความฝันอันสูงสุด
แมน
เอายืนขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นเว้ากันก็
นี่คือดูแต่ทานดู
นั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆโอ้
นางดูถังคา
ไอ้น้องแหนมอยากอยากได้เฮียน
มันไม่อยู่เหนียมอยู่น้ำ
โอ้ โอ้น้องแหนมโอ้ย ก็ลืมเนาะ น้องนะ
อยากแค่ครับ
น้องน้ำสู้ๆอยู่นี่หาเก็บขวด หาเก็บขวดหาวันหาเก็บกระเพือก สิเอาไปซื้อแอร์วะติ
บ่ซื้อซื้ออยู่เอาน้ำเป็นหน่อยหน่อยหนึ่งเลย
ฮะ
เจ้าไอ้ เจ้า เยี่ยมเยี่ยมไปโรงเรียนหนึ่งร้อยหนึ่ง
อืม
ยามเช้าหนึ่งไปเยี่ยมจ้างร้อยยามเช้าหนึ่งเช้าหนึ่งเช้าหนึ่งเนี่ย
โอ้ให้ให้ให้แย้มให้แย้มร้อยหนึ่งให้แหนมเศร้าหนึ่ง
แม่น
ก็ดีแล้วตัวเจ้าของไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
โรงเรียนโรงพยาบาลหัว หัวเดียวอันนางนั่งเนี่ย
อืม
ไอ้นางนั่ง
อ๋อย่องอย่านั่ง
มันใจเห็ด
ย่อง ใช่เห็ด ซอยไม่เย้าติ
แม่น
ซอยไม่เย้าเห็ดของไปขายเป็นพร้อมติ
เยาว่าเน่าขายให้หายจะปวด
อืมให้แหนมหาเก็บขวด
แม่น
อืม
โอ้ยเมื่อย
เมื่อย
เออ
หาเก็บแถวใดละขวดบัด
เอามาเอาไม่ยังละ
อืมได้แล้วสิเอาเงินไปติดแอร์
แม่นเอาจิตเอ๋เอานั่นรอหนึ่งหาพันเนี่ย
อืม
จะยังไปธนาคารดู
ไปยังก่อ
เอากูขึ้น
ธนาคาร
เออ หาเยี่ยว
ฝากแล้ว
เออ
เอา
ไป
มีฝากหลายบ่
อุ้ย สองแสนห้า
สองแสนห้า
สองแสนหก
เอามาตั้งใส่เงินสองแสนห้า
พ่อมีไว้
พอตะมี
เดี๋ยวนี้ไป แล้วจะห่าง
ต้องซอย ฮะ
จะบอกจะบอกว่าจะห่าง
อย่าเว้าหลายใหญ่ห่าง
เนี่ย
เฮ็ดหยังกันบ่ให้เว้าหลายใหญ่ห่าง
ตอนเนี้ย
กวดเฮียนกวดเฮียนแล้วสิไปหยังเก็บขวดติ
มาละบ้านมาละ
บ้านเอามื้อนี้ว่าไปเก็บขวดติ
มึงเจ้าอยู่ตัว
โอ้ไปยามเช้า
เออ
มันจังบ่ฮ้อนติ
เออ
อ๋อ
ก็ออกไก่
ฮะ
ก็ออกไก่
ออกกำลังกาย
แม่น้ำได้จะป่วยแล้วเห็น
อืม
หันขายเลย
เออ
สิบบาทห้าสิบบาท
มีหยัง
ตามบ้าน
ฮะ
ตามบ้าน ก็ก็ไก่
การบ้านโอ้กวดเฮียนแล้วก็เฮ็ดการมันก็เฮ็ดแต่การบ้านคู่มือแท้
แต่แต่
สิไปสอบหยัง
บ่บ่ซื้อเลย
เบิ่งเฉยๆอืม
เนี่ยหกจุ่มบ่
อืม โอ้ยมื้อนี้เพิ่นขยันเพิ่นกวาดบ้าน เพิ่นกวาดบ้านซอยย่าย่ายซักผ้า
คนทำให้
เอามื้อนี้ขอบคุณซะเอา
เอา
เอามื้อนี้ขอบคุณซะ
ดับโบ ไม่อีกดู
มีอีกยัง
ดาวบ้าน
การบ้านล่ะอันอันอันนี้อันนี้แล้วแล้วจะเหตุการณ์บ้านขอบคุณเพิ่นก่อนขอบคุณค่ะก่อน
เอาค่ะ
เอาสวัสดีพร้อม
เอาบัตรดูมึงเนี่ยว่าบัตรดู
เออปัดอยู่กับบ้างได้ดอก
มาละ
วางมือแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีก่อน เอาสวัสดีงามๆ
เดี๋ยวปัดก่อน
โอ้ยที่เรียกเป็นบ่น้อ
ได้มาเที่ยวเราต่อไปเยอะไปยิงนอน
เอาสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะก่อน
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณเลยหวัดดี อันยกมือเนี่ย
สวัสดีจ้ะ
อืม
มามามา